คุณไม่ต้องสู้กับสายสะดุดของหูฟัง และความไม่สะดวกขณะขับรถอีกต่อไปด้วย MOTOTEC M T H B หนึ่ง Helmet Bluetooth Headset สินค้าที่รวมหูฟังแบบไร้สายและบลูทูธในหมวกกันน็อกเพื่อสร้างประสบการณ์ขับรถที่ปลอดภัยและสนุกสุดๆ ไม่ว่าคุณจะเป็นนักปั่นจักรยาน รถจักรยานยนต์ หรือสกูตเตอร์ รับประสบการณ์การขับรถที่ดีขึ้นด้วย MOTOTEC M T H B หนึ่ง คุณสมบัติหลัก คุณภาพเสียงดีที่สุด ด้วยเทคโนโลยี Bluetooth V ห้าจุดศูนย์บวก Adder และ Chipset ตัวใหม่ล่าสุด ทำให้คุณได้ยินเสียงคุณภาพดีที่สุดแบบไม่มีสายสะดุด และคุณภาพเสียงดี ความสะดวกในการใช้งาน การเชื่อมต่อง่าย โดยเพียงแค่ปุ่มเดียว เลือกที่จะรับสายโทรศัพท์หรือติดต่อกับอุปกรณ์อื่น ๆ ได้อย่างสะดวกสบาย ความคุ้มค่า สินค้ารับประกันคุณภาพถึง เก้าสิบ วัน และหากมีปัญหา คุณจะได้รับสินค้าใหม่โดยไม่ต้องซ่อม แบตเตอรี่ที่ยาวนาน ใช้งานต่อเนื่องได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงก่อนต้องชาร์จและชาร์จในเวลาเร็ว ข้อควรระวัง หากคุณใช้แอปพลิเคชันเพื่อการสื่อสารเช่น ไลน์ หรือโทรศัพท์มือถือ คุณอาจสัมผัสปัญหาเสียงที่ไม่ชัดเจน เมื่อสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร แนะนำให้ตรวจสอบสัญญาณอินเทอร์เน็ตของคุณเพื่อความเสถียรของการสนทนา เพิ่มประสบการณ์การขับรถของคุณด้วย MOTOTEC M T H B หนึ่ง Helmet Bluetooth Headset และลืมความไม่สะดวกจากสายสะดุดและการสื่อสารที่ไม่ชัดเจน รับสิ่งนี้ไปกับคุณในการเดินทางของคุณ และเพิ่มความสนุกให้กับการขับรถของคุณ